สวัสดีครับ คลิปนี้มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดตัวนี้ครับ ของเมก้าจังหวัดระยองครับ คุณลูกค้าส่งเข้ามาครับ อาการเสียก็เหมือนกับเครื่องอื่นๆครับ เสียในภาค DC to DC DC to AC สำคัญสุดภาค Switching ของ Boost Buck Converter รุ่นพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Max รุ่น Evo ครับ แล้วก็รุ่นตัว EX Pro ครับ ปัญหาอยู่ที่ Switching ของแผงโซล่าเซลล์ครับ ที่เสียกันบ่อยเลยครับ จุดนี้ พอจุดนี้เสียเปิดไม่ติดครับ บางทีเปิดติดแล้วเครื่องไม่ทำงานครับ ก็ได้ทำการซ่อมแก้ไขแล้วก็ได้ปรับปรุงครับ จุดที่มันเป็นจุดอ่อนให้ด้วยนะครับ เปิดทิ้งไว้นี่ 3 วันครับ เช้ามาก็ชาร์จจนเต็มนะครับ แล้วก็ยังไม่มีการใช้โหลด เดี๋ยวผมมาทดสอบให้ดูนะครับ สถานะตอนนี้นะครับ ถ้าไฟเป็นสีชมพูแบบนี้ก็คือใช้ไฟจากแผงอยู่ ถ้าเป็นสีแดงนะครับ ผมเอาไฟแผงลงนะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ มีไฟ AC รออยู่นะครับ แต่มันจะใช้ก็ต่อเมื่อแบตเตอรี่ต่ำเท่านั้นครับ จ่ายไฟแผงเข้าเครื่องก่อนนะครับ เมื่อไฟแผงเข้าเครื่องแล้วแผงทำงานนะครับ ก็จะเป็นสีชมพู ฟังเสียงเตือนครับ นี่เห็นไหมครับ เอาละ มาดูที่หน้าจอนะครับ จะเห็นว่ามีครบทุกอย่างเลยนะครับ ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ครับ ผมตั้งเต็มไว้ที่ 57.5 นะครับ อันนี้หน้าเครื่องบอกว่า 57.6 เดี๋ยวเข้าไปดูทีนะครับ เพราะว่าเราตั้งมาหลายเครื่องก็จำไม่ได้นะครับ ก็จะตั้งใกล้เคียงกันนะครับ แรงดันชาร์จผมจะตั้งไว้ที่ 57.8 โวลต์ลอยจะตั้งไว้ที่ 57.5.6 นี่แหละครับ แล้วก็ไฟด้านแผงครับ แผงที่ใช้นะครับ mono half cell 410 วัตต์ 6 แผงอนุกรมกันมาครับ อยู่ที่ 255 โวลต์ ก็มันเต็มแล้วนะครับ ไม่มีการชาร์จเลี้ยงนะครับ ไม่มีการชาร์จเต็ม มีไฟจากการไฟฟ้ามารออยู่ครับ มีไฟด้าน AC output 230 โวลต์ โหลดเป็น0เดี๋ยวผมมาทดสอบโหลดให้ดูครับ ส่วนการตั้งค่านะครับทำไว้หลายคลิปแล้วนะครับ ก่อนที่จะมาทดสอบโหลดครับ ผมปิดสวิตช์ power ก่อนนะครับ ปิดไฟในด้าน AC ปิดไฟในด้านแผงครับ ผมจะมาทดสอบแต่ละจุดกันครับ ภาค switching มันมีอยู่ 3 จุดครับ switching แบตเตอรี่ switching แผง แล้วก็ switching AC ครับ แล้วก็ switching หลักๆ ก็จะมี switching main นะครับที่อยู่ภายในเครื่อง อันนี้จะทำงานพร้อมๆกันหมดเลย ถ้าหน้าจอติดแบบนี้ครับ switching main ต้องทำงานครับ switching main เสียนะครับ พอเสียปุ๊บ ก็คือจบเลยครับ จุดอื่นก็ใช้งานไม่ได้ครับ สมมติว่า switching main มันดีอยู่ แล้ว switching AC เสียเครื่องมันก็ยังเปิดได้ครับ จุดสำคัญก็คือ main นี่แหละครับ เอาละหน้าจอดับนะครับ ลำดับขั้นตอนการเปิดใช้งานอินเวอร์เตอร์ไฮบริดทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ ถ้าเป็นเครื่องใหญ่ๆแบบนี้ รุ่น 8K 10K 11K ครับ 12K เวลาจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่อง ครั้งแรกนะครับ BMS อาจจะตัดได้ครับ เพราะว่าภายในเครื่องมันมี capacitor ตัวเก็บประจุตัวใหญ่ๆนะครับ อยู่ข้างในครับ 4-6 ตัว เวลาเราปล่อยไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องนะครับ BMS อาจจะเห็นว่ามีการกระชาก หรือว่าเหมือนจะช็อตนะครับ มันก็เลยตัดการทำงานครับ วิธีการแก้ไขนะครับก็คือเอาเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่ลงก่อนครับ แล้วก็รอ BMS มัน restart ครับ พอมัน reset เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิดเบรกเกอร์อีกครั้ง ถ้ายังไม่ได้ก็ลองอีกครั้งนะครับ จะไม่เกิน 3 ครั้งครับ ถ้าได้แล้วนะครับ เปิดสวิตช์ power เครื่องต้องติดครับ ผมเปิดสวิตช์ power ครับ มีเฉพาะแบตเตอรี่ครับ แล้วเปิดสวิตช์ power เครื่องต้องติดและต้องมีไฟจ่ายออกครับ นะครับ มีเฉพาะแบตเตอรี่เปิดสวิตช์ power ต้องมีไฟจ่ายออกครับ 230 โวลต์ อันนี้คือปกติของเครื่องครับ ผมปิดก่อนนะครับ ทดสอบเครื่องเวลาซ่อมเสร็จต้องทดสอบแบบนี้เหมือนโรงงานเลยนะครับ แต่เวลาทดสอบครับโรงงานเขาจะทดสอบประมาณ 40% ของผมนะครับ ถ้าเป็นเครื่อง 6,200 ผม test จนเกิน 100% เลยครับ แต่ถ้าเป็นเครื่อง 10K แบบนี้นะครับ 10.2 ก็จะทดสอบให้พอรู้นะครับว่าเครื่องมันทำงานได้ครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ของผมนะครับ BMS ผมตั้งไว้ที่ 150 แอมป์ครับ ถ้าจ่ายเต็มที่ 10 กิโลนะมันจะกินกระแสแบตเตอรี่ 200 กว่าแอมป์ครับ ซึ่ง BMS ผมรับไม่ได้ครับ 212 แอมป์ ก็ทดสอบให้พอรู้อาการนะครับ ต่อไปนะครับหน้าจอดับแล้วในขณะที่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ power ถ้าผมจ่ายไฟ AC in เข้าเครื่องเครื่องต้องติดแบบนี้ แต่จะไม่มีการทำงานใดๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งชาร์จจากการไฟฟ้านะครับ เมนูที่ 16 เราตั้งเป็น OSO ครับ ปิดนะครับ รอหน้าจอดับครับ ทดสอบทีละอย่างจะใช้เวลานิดนึงครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Max แล้วก็ EVO-10200 นะครับ 12,200 วัตต์ จะมี 2 MPPT ก็คือมี charger อยู่ 2 ชุดครับ ผมจ่ายไฟเข้าด้านแผงนะครับ ตอนนี้ต่อเข้าที่ PV1 ครับ PV1 จะแสดงที่หน้าแรก PV2 นะครับ จะแสดงหน้าที่ 3 ที่ 4 นะครับ นี่หน้าแรกนะครับ หน้าที่ 1 หน้าที่ 2 หน้าที่ 3 หน้าที่ 4 เป็นของ PV2 ครับ ถ้ากดปุ่ม Home นะครับ มันจะกลับมาหน้าแรกก็คือหน้าที่ 1 ครับแบตก็เต็มแล้วนะครับ มันก็แค่ชาร์จเลี้ยงไว้ เดี๋ยวผมจะย้ายไปที่ PV2 นะครับ ผมมากดรอเลยนะครับ หน้าที่ 4 นี่นะครับ ผมจะย้ายเฉพาะขั้วบวกนะครับ ย้ายนะครับ ปั๊บ มาแล้วเห็นไหมครับ วันนี้อยู่ที่ PV2 ครับ ดูระบบการชาร์จนะครับ ถ้ากระแสขึ้นแบบนี้นะครับแปลว่าระบบ charger ใช้งานได้นะครับ เอาละก็ถือว่าผ่านนะครับ ทั้ง PV1 PV2 AC in รอหน้าจอดับเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบโหลดกันสัก 5 นาที รอหน้าจอดับครับ ใช้เวลาค่อนข้างนาน ดับไปแล้วนะครับ เปิดสวิตช์ power ครับ รีเลย์แท็กแรกมาแล้ว แท็กที่2เครื่องรุ่นใหม่ๆครับเขาจะเขียนโปรแกรมมาใหม่นะครับให้มันหน่วงเวลาครับ ไม่ให้มันปุ๊บปั๊บครับเวลามีอะไรพลาดมันก็จะ ยัง ช่วยอะไรเราได้อยู่ครับ เอาละตอนนี้มีไฟออกครับเดี๋ยวผมขอไปเอามือถืออีกเครื่องมาครับเพื่อมาจับเวลาก่อนครับ ครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะทำการทดสอบครับ ผมเปิดโหลดที่ 1,900 ครับ เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เป็น 3,900 เพิ่มเข้าไปอีกครับ เป็น 4,300 ครับ ดูนะครับว่ากินกระแสแบตเตอรี่เท่าไหร่แล้ว กินกระแสแบตเตอรี่86แอมป์ครับ กับโหลด 4,360 ยังนะครับ ขอเพิ่มอีกนะครับ เอาละพัดลมเร่งแล้วครับตอนนี้ เราอยู่ที่ 6,190 นะครับผมจะทดสอบเท่านี้ครับ จะว่าแบตเตอรี่ผมจ่ายได้แค่150แอมป์ครับถ้าเกินกว่านี้ BMS ตัดครับ ถ้าตัดก็จะมีปัญหาอีกนะทดสอบให้ดูเท่านี้แล้วกันครับ สัก5 นาที อีกอย่างนะเวลาเราจะวาง แกง ซื้อมาทิ้ง หม้อแปลงร้อนเลย ไม่ต่อ แกงจะเป็น ที่เครื่อง ที่ไม่ได้ ขึ้นแล้วก็เก็บ เอาครับ ผ่านไป 5 นาทีครับ กับโหลด 6,160 วัตต์ครับ กระแสแบตเตอรี่ 125 แอมป์ครับ ดูแรงดันแบตเตอรี่ลดลงเหลือ 54.4 ครับ พอผมปิดโหลดปุ๊บนะครับ จะเห็นว่าแรงดันของแบตเตอรี่มันเพิ่มขึ้นมานะครับ สรุปก็คือสายแบตเตอรี่ครับสำคัญมาก ถ้าสายแบตเส้นใหญ่ๆครับ เครื่องดึงกระแสจากแบตเตอรี่ได้เต็มที่นะครับ การทำงานของเครื่องมันจะไม่หนักนะครับ สำคัญสุดคือสายแบตเตอรี่ ดูที่รูเสียบสายแบตเตอรี่ก็รู้นะครับ เขาทำรูไว้ใหญ่มากนะครับ ที่จริงต้องใช้เบอร์ 50 นู่นแหละครับ วันนี้ผมใช้เบอร์ 25 ในการทดสอบ แต่เป็นสายทองแดงแท้นะครับ ขนาดนี้ยังอุ่นๆเลยครับ ก็เตือนกันไว้ครับ จะใช้เครื่องพวกนี้ให้มันทนๆ สายแบตเตอรี่ต้องเส้นใหญ่ๆครับ เส้นเท่าแขน เส้นเท่าแขนได้ยิ่งดีนะครับ ถ้ามันมีนะครับ อ่ะ ทดสอบให้ดูเท่านี้ครับสำหรับเครื่องนี้ก็ถือว่าผ่านครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมช่างเอ๋ลำพูนครับ